มาถ่ายเออนี่เอา
ใช่ไม่ใช่
นี่มาไม่อยู่ใกล้ๆข้างใต้นี่
อะไรอ่ะ
มีหูฟังอยู่อ่ะ หูฟังไปเสียบเสียบทำทางมามัดใส่กล่อง
นี่คือรายการอะไรครับ
This is very big projects
Big Project
about how to make sugar
เออ
from sugarcane.
เขาบอกว่าอะไรไม่รู้ครับผมแปลไม่เป็น
These students make me annoyed. I don't like them.
เขาว่าผมโง่ครับ
ฉันไม่ชอบพวกเธอ
เอ้าผมแปลผิดตัวนี้ นานหรือยัง
เอาละครับ หนึ่ง
เดี๋ยวจะเพิ่งแพนกล้องไปนี่นะ ต้องสุหากูก่อน
โอเค
สำหรับวันนี้เราได้มาเยี่ยมบ้านได้พาเด็กนักเรียนมาจากญี่ปุ่นมาศึกษาเรียนรู้การทำอ้อยนะครับ ตอนนี้เราจะสัมภาษณ์เขาว่าเขามานานเท่าไหร่แล้ว
คือญี่ปุ่นนี่ คือญี่ปุ่นนี่เลียว
ฮัลโหลลิโต
โอ้
How long you do come to Thailand?
มึงมาเมืองไทยยังนานยัง
<laughs> โอ้ยสิมาจากไหนเนาะ
How long have you been in Thailand?
นานแล้ว
นั่นแล้ว
เมืองไทยนานเท่าไหร่แล้ว
ต่อ 2 year
สัก10 วันแล้วครับ
10 วันแล้วประทับใจตรงไหนที่ประเทศไทยมากที่สุด
ทำไทยที่ ประเทศไทยมีอ้อยหวานหวานกินครับ
ไม่ชัดไม่ชัดเลยเราพูดไม่ชัดเลย
อ้อยหวาน แอน แล้วยังไงอาหารไทยเป็นยังไงบ้าง
อาหารไทยรสเด็ดมากครับ
อร่อย
โดยเฉพาะมัสมั่นครับ
รสเด็ด รสเด็ดชีพรสเด็ดชีพใช่ไหมหรือรสเด็ดอะไร
แบบ โอ้ฮ้อนร้อน
อ๋อ hot hot
เออเออ
เผ็ดๆร้อน
He feels Thai food is very hot ไม่เหมือนกับทหารญี่ปุ่น ซึ่งมีแต่เส้น เส้น เส้น and
โอ้ห่อนร้อนมาสั่นห่อนมาสั่น
เส้น
ห่อนมาสั่น
การ
เก่ง
ทำไมด่า ไม่รู้ว่าไป รู้สึกว่าอยาก
มองกล้องครับ
ได้ผู้หญิงมาลุม เจ้าคนเลย
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เริ่ม
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกี่ยวกับโครงงานบูรณาการของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อ้อยชูการ์เคนอ้อยชื่อวิทยาศาสตร์ลักษณะออฟฟิศนารัมแอล เป็นพืชล้มลุกที่จะปลูกมาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและภาคกลางตอนบน เราแบ่งอ้อยง่ายๆได้สามประเภทดังนี้คืออ้อยป้อนโรงงานอ้อย
คือมาดาม
ที่ชาวบ้านหยิบเอาน้ำและอ้อยหวานกรอบ
นี่ครับ การทำอ้อยนะครับของการงานนะครับ นี่ คืออ้อยที่ยังไม่ได้ปั่นนะครับ นี่อ้อยที่ทำเรียบร้อยรั่นเรียบร้อยแล้วนี่ตามแบบนะครับนี่จบไปแล้วสิ นี่
โครงงาน
ภาษาไทยนะครับ
ภาษาไทยค่ะ
นี่ ใบ เป็นใบนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นพับ นี่อันนี้เป็นของโครงงานเต็มๆมันเลยจำไว้นะครับภาษาเล่านี่แปลกคำว่าปกติ เนี่ยคือปริมาณนะครับตามกระดานนะครับนี่คือบอร์ดนะครับบ้านในกลางโอเคครับขอบคุณครับ
หนึ่งสอง
ยินดีต้อนรับสู่
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 ค่ะ
ยังไม่จบ เขาเรียกว่าบ้านผีสิง ซุ้มอ้อยนะครับ จะเป็นม.2 1/2นะครับ
ลูกไปยังไหนคุณลุงทับหนึ่ง
นี่ครับทำเรื่องย่านางนะครับ
นี่คือ1/2นะครับเรื่องย่านาง
มาดู1/3มาดู1/3ต่อกันเลยนะครับ
เดียวค่ะเจ็ดสีเดียวค่ะเจ็ดสี
เรือหมาน้อยนะครับจำไว้
หมาน้อยครับ
1/2นะครับ
คือหมาน้อย
3
นี่ค่ะคือหมาน้อย
หมาน้อยหมาใหญ่แล้ว
1/4 1/4
ต่อไปเป็น1/4นะครับ
เรื่องอะไรครับ
มะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศนะครับ 5ต่อเลยนะครับ ทับ5น้ำกระเจี๊ยบ
สตอรี่
ทับ6ทับ6
ใช่ผมพูดนะ
หนึ่งทับหา
ครับเรื่อง
เขามา
ไพรหนึ่งสมุนไพรในท้องถิ่น
สมุนไพรในท้อง ทำ1/7ต่อครับ
อันนี้ตัวสวย
ทำเรื่องขยะรีไซเคิลนะครับ1/7นะครับ1/7อันนี้ต่อไปจะเป็น1/8นะครับ
คุณแบบนี้อลังการมากเลยนะคะ
ทำเรื่องอะไรเนี่ย
พญานาคเล่นน้ำ
สวยมากนะครับทำมาเกี่ยวกับเรื่องขิงนะครับ
แค่ค่ะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
สุดยอด เอาละครับ ต่อไป1/9ครับ
ไม่ถามนะ11ด้วยเนอะ
นี่นะครับ1/9
1/9อะไร มีห้องEIS ยางอ่านบอกออก
โอ้โห เก็บไว้นะครับ
แบบสวยเลย ขนมไทย
ขนมไทยไทยครับโอ้ย
คือตังโดนเลย
อ่านออกอ่านออก
1/10นะครับ ห้องสุดท้าย
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลองทานแกเองเซรามูน
ไม่เห็นบอ
เศร้า
โครงงานบูรณาการของเรามีทั้งกลุ่มมีทั้ง8กลุ่มสาระนะคะ
1คณิตศาสตร์2ภาษาไทยนะครับ3การงาน4สุขา5สังคม6ศิลปะ7อะไรครับ7อังกฤษครับ8การงาน
แล้ว
ครับ
เขาเปิด
เอาเลยเนี่ย ค่ะโครงงานบูรณาการอันนี้คือกลุ่มสาระวิชาภาษาไทยจะทำขึ้นเพื่อ ให้ท่านคณะกรรมการได้ ตรวจดูนะคะ กลุ่มสาระวิชาภาษาไทยทำหนังสือเล่มเล็กเรื่องเศรษฐีไร่อ้อยค่ะ
นี่คือรูปเล่มนะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1นะครับได้ทำรูปเล่มในหน้านี้นะครับ มีทั้งหมด เกือบ100หน้าด้วยนะครับเพราะเรามีความสามัคคีแล้วก็มีความยินดีที่อยากทุกท่านมาเชิญรับชม
แล้ว
จบแล้วใช่ไหม
ยังไม่จบค่ะ
และทั้งหมดนี้คือการนำเสนอของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1และผลงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี1/1ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ไม่จบง่ายค่ะ
จะมัวกังวลไปทำไม ปล่อยใจลอยไปให้สุขสบายลืมความวุ่นวายไปอยู่กับแรงอยู่กับกายอยู่คนเดียวให้มันสบาย ไม่รู้ไม่ชี้ไม่คิดไม่แค่อะไร มาคล้องแขนโยกย้ายกระโดดออกมาออกมาเต้นกัน มาทำอะไรให้มันร่าเริง มาทำชีวิตให้มีชีวา ยืดแขนยืดขา มาเต้นแรงเต้นกา มาเลยมาเล่นมาเล่นไปด้วยกัน ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มากมาย 'Cause when you say goodbye มันอยากตะโกนออกไป
เสา
คณะพระป่าส่งสัญญาณมาแล้วว่าพร้อมที่จะเดินขบวนพระป่าแห่กองยาวนะคะเป็นแห่กองพระป่าของแต่ละห้องเรียนกำลัง เตรียมพร้อมแล้วพร้อมที่จะเดินโทรศัพท์มาถามเมื่อกี้ว่าให้เดินได้หรือยังก็บอกว่ายังนะคะ วันพิธีก็จะแมทกันพอดีพอเราทำพิธีเปิดเสร็จนะคะคณะกองพระป่าเดินมาถึงก็ ประธานดำเนินงานก็จะนำท่านนายอำเภอเข้าหอประชุมพอในช่วงนั้นคณะพระป่าก็จะมาถึงพอดี นะคะ
แนะนำเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงค่ะ Good morning, ladies and gentlemen.
ห้องละหนึ่งโครงงาน ได้กรุณาเดินทาง มาเป็นเกียรติ เป็นประธานใน
ท่านผู้มีเกียรติ ตลอดจนลูกหลานนักเรียนโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ ที่เคารพรักอย่างสูงครับกับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความเป็นดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธี วันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนและการแสดงนิทรรศการทางวิชาการประจำปีการศึกษา 2554 ของโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์
5ทศวรรษคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ค่ะ
ไปเอาผ้าไปฝอนของยาว
แอบหน่อย เพิ่งข้ามมานะคะ ไปดูก่อน
กองใหญ่ทีเดียวนะคะยาวเหยียดมาก ต้องขอขอบคุณกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรไม่รู้
ครับเกมโชว์ซีรีส์
<laughs> นี่คือนิทรรศการ5ทศวรรษของโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์นะครับ
เฮ้ยแล้วค่ายของเกอร์มีขาย
นี่คือบรรยากาศนะครับ
ขายไหม
โอ้ยไม่หล่อย
ขายโอเค
นี่ครับดูบรรยากาศเลยนะครับ
ไปแล้ว
ไป
ไปไหนครับ
นี่คือ
<laughs>
นี่นะครับ
เพื่อนไม่คุยด้วยครับทำยังไงดี
ช่างไม่เป็นไรครับทางขวาครับเป็นหอประชุมใหญ่นะครับ หรือ
ครับ
เขาไว้แสดงอะไรก็ไม่รู้
ครับถ้าเทียบกรุงเทพมันไม่ใหญ่ฮะ
ช่างมัน
ครับ
เรื่องอะไรก็ช่างมัน
ครับ
นี่ครับเขาแสดงดนตรีหรืออะไรประชุมอะไรช่างมันนะครับ
ดนตรีอะไรครับ
ดนตรีไม่รู้ครับยังไงก็ไม่รู้ครับ
ครับอย่ารู้เลยครับอย่ารู้เลย
เดินชมซุ้มนะครับตามมาเลย แล้วนี่คือมุมหนังสือ100 เล่มนะครับที่คนไทยต้องอ่านนะครับ เราดูบรรยากาศ ขยับจริง นี่คือโต๊ะนะครับนี่หนังสือเป็นมุมเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นน้ำพุนะครับ ได้ตรงไหนครับ
นั่นแหละตรงที่มันโล่งๆน่ะ
อันนี้เป็นตู้เก็บหนังสือนะครับ
เป็นหนังสือ100 เล่ม
ครับหนังสือ100 เล่ม
100 เล่มครับ
100 เล่มไม่รู้ว่าจะถึงไหม100 เล่ม
ถึง20
100 เล่มที่คนไทยควรอ่าน
ครูครับมี
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ครับ เฮ้ยคุณเอาเบอร์ไปไหมเนี่ย มันเขาถ่ายเล่นๆ นี่ครับ
แบบนี้ถ่ายจริงก็ครู
ต่อไป เราก็จะไปชมซุ้มต่อไปนะครับไปเลยครับ นี่คือซุ้มน้ำอ้อย น้ำอ้อยจากร้านนะครับ ร้านเราชื่อร้าน1/1น้ำอ้อยนี่ผลิตมาจากต้นอ้อยนะครับถูกหีบมาเรียบร้อยอร่อยมาก
ทำไมพื้นหลัง
อ้อยผลิตมาจากต้นข้าวโพดครับ สองสาม เดี๋ยวครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาชิม เกี่ยวกับหน่อไม้เอ้ย เกี่ยวกับย่านางนะครับ ลองกินดูนะครับ
ครับ
ลองกินช่างแม่งอร่อย
ป้าดีโห
สุดยอดจริงๆ สุดยอดมาก โอ้ยจะบอกให้เลย โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยไหม
เฮ้ยว่ามึงกินข้าวเปล่าหรือเปล่า
เอาข้าวเจ้าสิเบิร์ด
มันจะหมดก่อนนะ
กินได้กินได้กินเลย
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริง
กินข้าวเช้านี่เหรอไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเหรอ
กินอยู่แต่กินน้อย
โอ๊ย
เฮ้ยน็อตเอาไว้ให้คนอื่นกินมั่ง ช่างมัน
กินได้กินได้กินได้
อร่อย
ครับ
ไปเขากำมั่งเขากำมั่ง
กินแล้วดีใจไหมนี่ซื้อถุงละ10 บาท
นั่นแหละกินฟรีดีกว่า กินมั่งกินมั่ง
ตะกองที่สองครับ
ให้หมดให้หมดให้หมด
จะหมดไม่หมดหรอก มาพี่อ้อมพี่อ้อมมากินหน่อยเร็วเอานะ
นี่ขอนี่อร่อยไหมเนี่ยขอกินหน่อย นี่ขอหน่อยครับ
รู้สึกยังไงครับ
มาทำอะไรน็อตใครทำครับมาทำอะไรครับ
อะไร
นี่นะครับนี่นะครับนี่คือเพื่อนผม
ใครเป็นคนทำครับ
ผมเองนะครับ
ใครเป็นคนทำน้ำวันเนี้ย
ครับ
ไม่จะถ่าย
มันคืออะไรมันคืออะไร
แสดงความคิดเห็นครับ
แสดงความคิดเห็น
ครับ
เกี่ยวกับ
มะเขือเทศครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เกี่ยวกับมะเขือเทศนะครับ
ก็อร่อยกว่าตอนแรกอยู่นิดนึงแต่ว่ามันรู้สึกว่ารสชาติมันเปรี้ยวๆขึ้นไส้นะครับ
ไม่ซื้อขนมน้ำเขาไปบอกว่ามาป้อนน้ำหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้แต่มาจุดแก้วหนึ่งสองเฮ้ย ไปแล้วครับไปแล้ว
เบิร์ดหมดแก้ว หมดแก้วดิ เห็นไหมเขาหมดเลย เห็นไหมเขาจะหมดแล้วโมโห
มันกินวิบาก มันกินวิบาก
พี่เรียกว่ามะเขือเทศเน่าอ่ะ
โอ้ยน้ำตาไหลเลย
ความคิดนี้มันช่าง เสียงเคร่งมากเลยครับ
เซ็ง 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 สงสัยอย่างหนึ่งสงสัยมากเลยอ่ะอยากรู้ว่าเสงอ่ะ มาจากไหนเหรอคำว่าเสงอ่ะ
เดี๋ยวแล้วคิดแป๊บเดียวก็คิดออกแป๊บนึงติ๊กตอกติ๊กตอกนิ่งน้องนิ่งน้องนี่คิดอยู่นะอย่าเพิ่งรบกวนนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อ คิดออกแล้วเสงมาจากคำว่า เสงเซ็งเสงเซ็ง เสงเคร่ง มีความหมายว่า โหลยถ้อย ไร้ประสิทธิภาพ ห่วย ดูไม่ได้ ออย
ครับ
นี่การกินวิบากนะ
ห้องต่อไปครับ ห้อง 5ห้อง 5
กรรมการ
ห้อง 6ครับ
ไปห้อง 6พี่เอ้ยไปเอ้ยไปห้อง 6
เฮ้ยนี่ไปขโมยของกินคนอื่นไหมเนี่ย
เป็นการโฆษณา
เจ๊งเลยเจ๊งเหรอ พี่บ้านเราไปหาทำกินดิห้องนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ยังไงครับห้อง 6เนี่ย
เป็นหนูทดลองจนจะตายแล้วครับตอนนี้
น้ำมะเขือเทศอร่อยมากเลย
แซ่บอยู่
ไปกินมาแล้วอร่อยมาก ผมไม่มีอะไรดูครับ เป็นท่าเขาเรียกว่าเป็นท่าอีก
ห้องนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ขยะก็ไม่มีใครกินนะครับขยะ
เพื่อสรรหากรรมการดำเนิน
มาดูก่อน
และผู้แทนสมาชิก
โอ้ย
สหกรณ์ออมทรัพย์
แต่วันนี้มีบัวลอยนะครับ
ขอเรียนเชิญสมาชิกกลุ่มชนูปถัมภ์หน่วยเลือกตั้งที่ 31
อะไรเนี่ย
ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนน
เหลือขาย
ประชุมโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์
แก้วละกี่
ระหว่างเวลา 12 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาของวันนี้ค่ะ
ถ้วยหนึ่ง
ประกาศย้ำอีกครั้ง ประกาศจากคณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้ง
มีตังคอไหมล่ะ
กรรมการดำเนินการและผู้แทนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูยโสธรจำกัด
ขอตังคอนนะครับ
ขอเรียนเชิญสมาชิกกลุ่มชนูปถัมภ์หน่วยเลือกตั้งที่ 31 ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนณหอประชุมโรงเรียนคำเขื่อนแก้ว
วันนี้เราจะมาชิมนะครับขิงของห้อง 8กันนะครับ
ใส่น้ำแข็ง
ถึง 15 นาฬิกาของวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่
ก็ถามอยู่ว่าใส่
ครับก่อน วันนี้เราจะมากินกันนะครับดูนะครับ
มันซื้อมา
จะอร่อยขนาดไหนนะครับ
ได้กินมาลอง
อีฟยืมเงิน10มานี่มา
อร่อยใช้ได้ ขิงเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับเนื้อขิงจะมาดูกันนะครับเนื้อขิงเป็นยังไง ก็ลองจำรสชาติมันไว้นะครับ
อะไรอ่ะ
อร่อยปะ
นุ่มนี่มันก็มีอย่างมันบาทนึงพ่อในพระเจ้า
ขายหรือชิมฟรี
ไปจาน ครับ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  เฮ้ยมึงเหลือเงิน10 บาท
ครับ
เอาครับ
มึงถ่ายแล้วเหรอ มาดูหน่อยครับ
ถ่ายครับ
มึงถ่ายเฮียอะไร
ก็ถ่าย
ถ่ายอะไรรูปหรือวิดีโอ
วิดีโอครับ
เอาครับไปเลยครับไปเลยครับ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 ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ เอาแล้วไอ้ต้า
ไปครับ
จะเลิศเลอล้ำค่าหรือแค่ไหน แต่พวกเราสามัคคีด้วยจิตใจ เป็นดั่งในที่นี่เช่นนี้เอง ขอบคุณครับ